หนุ่มคลั่งรักขี่เจ็ตสกีข้ามมหาสมุทรกว่า 40 กิโลเพื่อไปหาสาว ทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานว่ามีชายคนหนึ่งถูกจำคุกนานถึง 4 สัปดาห์ หลังจากที่เขาได้ละเมิดกฎเดินทางออกนอกเขตการปกครองโดยพลการ เขาได้ทำการขี่เจ็ตสกีจากเมืองหนึ่งที่ประเทศสกอตแลนด์เพื่อไปหาแฟนสาวที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในเขตทะเลไอริช โดยชายคนดังกล่าวได้ทำการซื้อเจ็ตสกี และออกเดินทางข้ามมหาสมุทรเกือบ 40 กิโลเมตร ซึ่งเขาได้เดินทางถึงเกาะเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆ หลังจากนั้นเขาก็เดินเท้ากว่า 25 กิโลเมตร เพื่อไปเจอแฟนสาวถึงหน้าบ้าน อย่างไรก็ตามเขาก็ถูกจับกุมได้ในเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบบัตรประจำตัวของเขา และได้ปล่อยให้เขาไปเที่ยวกับแฟนสาวก่อนเป็นเวลา1คืน โดยทนายของชายคนดังกล่าวได้รายงานต่อศาลว่า เขาเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และยังรับมือไม่ได้กับการที่ต้องห่างกับแฟนสาวเป็นเวลานานๆ อย่างไรก็ตามทางศาลก็บอกว่าการที่ชายคนดังกล่าวกระทำเช่นนี้ อาจเป็นเหตุก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในเกาะได้ แถมการที่เขาขี่เจ็ตสกีข้ามมหาสมุทรมานั้น เป็นการกระทำที่อันตรายมากๆ และอาจถึงแก่ชีวิตเลยก็เป็นได้